ทางด้านของนายแพทย์เหวงโตจิราการนะครับที่ได้นำหนังสือคำสั่งของศอฉแต่งตั้งพลซุ่มยิง สามสิบเก้า นายมอบให้อธิบดี DSI เพื่อตรวจสอบเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายครับ นายแพทย์เหวงโตจิราการสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยมอบหนังสือคำสั่งของศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือศอฉ ที่ได้มาจากนายทหารสัญญาบัตรนอกราชการซึ่งเป็นคำสั่งตั้งพลยิงจำนวน สามสิบเก้า นายโดยมีนายสุเทพเทือกสุบรรณผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือศอฉในขณะนั้นเป็นผู้ดูแล ให้กับนายธาริตเพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เพื่อขอให้ช่วยสืบสวนข้อเท็จจริงจากเอกสารดังกล่าวว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ หากเป็นความจริงพลยิงดังกล่าวประจำการที่ใดวันเวลาอะไรทำหน้าที่อะไรผลการปฏิบัติหน้าที่เป็นอย่างไรมีผู้บาดเจ็บล้มตายจากการกระทำที่ดังกล่าวหรือไม่ มีการกระทำผิดกฎหมายหรือไม่เพื่อให้สามารถดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นายแพทย์เหวงยังขอให้ตรวจสอบผลการสอบสวนกรณีเสียชีวิตของจ่าสิบเอกพงษ์ชลิตพิทยานนทการที่ศรีลมเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนื่องจากมีข้อสงสัยรายงานผลการสอบสวนว่าเสียชีวิตจากกองกำลังไม่ทราบฝ่ายหรือเสียชีวิตเพราะเจ้าหน้าที่รัฐสสบัญชีสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยผู้นี้ยังขอให้เปิดเผยผลชันสูตรการเสียชีวิตของเจ้าหน้าที่ทหารด้วยเนื่องจากที่ผ่านมาไม่เคยมีการเปิดเผยข้อมูลในส่วนนี้ โดยรัฐบาลชุดที่แล้วบอกมาตลอดว่าเป็นการยิงโดยกองกำลังไม่ทราบฝ่ายทั้งการเสียชีวิตของพันเอกร่มเกล้าธุวธรรมและพลทหารณรงค์ฤทธิ์สาระ นายแพทย์เหวงยังไม่เชื่อข้อมูลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกที่ออกมาระบุว่ากองทัพใช้กระสุนยางเพราะจากข้อมูลที่ตนตรวจสอบนั้นพบว่ากองทัพไม่มีกระสุนเหล่านั้น
ตรงปลายลำปากกระบอกปืนนะฮะตรงปลายปากกระบอกปืนนี่เปลือยนะฮะ เปลือยฮะเปลือย คราวนี้เนี่ย ปืนที่จะยิงกระสุนแบงค์นะกระสุนปลอมเนี่ยต้องมี เขาเรียกว่าอะไรนะอะแดปเตอร์หรือเรียกว่าปลอกหุ้มนะครับ ดังนั้นปืนที่ปลายเปลือยนี่ไม่สามารถยิง blank ได้ฮะไม่สามารถยิงกระสุนทดสอบหรือทดลองได้เด็ดขาด ดังนั้นนี่ผมกราบเรียนท่านที่ดีช่วยกรุณาตรวจสอบนะคำให้การของสลิงคารก็ดีของคชารัตน์ก็ดีตรงตามความจริงหรือไม่ในกองทัพไทยเท่าที่ผมทราบนะฮะไม่มีกระสุนยางครับ ไม่มีกระสุนยางเพราะว่ากระสุนที่ถูกขับเคลื่อนในลำกล้องนี่อุณหภูมิน่าจะเป็นพันองศานะฮะ ไม่มียางชนิดไหนนี่ที่มันจะไม่ละลาย เพราะถ้าคุณมีกระสุนยางมาติดแปะอยู่ในลำกล้องคุณจะยิงได้อย่างไร
นายธาริตระบุว่าจะนำข้อมูลที่ได้รับมอบให้พนักงานสอบสวนไปดำเนินการตรวจสอบและนำเข้าเป็นสำนวนการสอบสวนก่อนที่จะมีการพิจารณาว่าจำเป็นต้องเรียกนายแพทย์เหวงเข้าให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกหรือไม่ โดย DSI จะทำงานอย่างตรงไปตรงมาไม่มีการตั้งธงเพื่อสอบสวน
คณะพนักงานสอบสวนชุดนี้เนี่ยจะทำงานอย่างตรงไปตรงมาตามข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย ประการสำคัญก็คือเรื่องใหญ่โตในบ้านเมืองขนาดนี้มา ทำเล่นๆกันนะครับหรือว่าตั้งธงตั้งเข็มทิศอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยทำไม่ได้หรอกครับคนเป็นพนักงานสอบสวนที่ร่วมกันอยู่เนี่ยคงไม่มีใคร จะยอมเอาตัวเองติดคุกติดตารางเพราะฉะนั้นจะทำตรงไปตรงมา DSI ไม่ได้ทำงานตามลำพังครับผมย้ำหลายครั้งแล้วก็ เวลาพูดกันก็พูดแต่ธาริตหรือประเวศไม่ใช่หรอกครับนะครับเรามีคนทำงานสามฝ่ายครับที่หนึ่งก็คือฝ่ายตำรวจ นะครับซึ่ง มาจากตำรวจบชนของนครบาลนำโดยท่านอนุชัยเล็กบำรุง ฝ่ายที่สองก็คือ DSI นำโดยท่านประเวศมูลประมุขนะครับแล้วก็ฝ่ายสุดท้ายซึ่งสำคัญมากเลยแต่เราไม่ค่อยพูดถึงก็คือพนักงานอัยการ นะครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกกล่าวถึงรายชื่อพลยิงจำนวน สามสิบเก้า คนโดยยืนยันว่าเป็นเอกสารที่ออกโดยศอฉจริงแต่เป็นเพียงหนังสือคำสั่งที่ออกเพื่อให้เจ้าหน้าที่ทหารเตรียมความพร้อมหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินโดยไม่กังวลกับหลักฐานดังกล่าวเพราะทหารไม่ได้ปฏิบัติการโดยใช้พลซุ่มยิง
ก็อย่าให้มันเป็นน่าตื่นเต้นมากนักนะ เวลาเขาทำงานเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เวลาทำงานมันเกิดความไม่ปลอดภัยมันเกิดมีผู้ใช้อาวุธต่างๆเขาต้องความพร้อมของทุกหน่วยงานเขาไว้นั่นแหละแต่จะใช้หรือไม่ใช้ก็ว่ากันอีกทีตามสถานการณ์ อย่าไปปนกัน สิ่งที่ท่านมีปัญหาอยู่ทุกวันนี้ก็ไอ้นั่นไอ้เขาเรียกอะไรพลพลยิงเฝ้าระวัง นะมันก็อีกเรื่องหนึ่งก็ไปสู้กันในศาลไปมาอย่าให้มันเป็นเรื่องใหญ่นักเลย มันไอ้นี่เป็นพลซุ่มยิงมันอีกเรื่องถ้ามันสถานการณ์มันลุกลามบานปลายไปอีกระดับหนึ่งเนี่ย ท่านจะให้ทำยังไงให้เขาไม่เตรียมความพร้อมไว้หรือไม่เตรียมคนเหล่านี้ไว้ต่อสู้ไว้ป้องกันหรือไง แต่ไม่มีก็จบก็ไม่ได้ใช้ก็เท่านั้นแหละ
พลเอกประยุทธ์ขอให้สื่อมวลชนหยุดการเสนอข่าวดังกล่าวเพราะเชื่อว่าจะไม่เป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองโดยขอให้เป็นหน้าที่ของกระบวนการยุติธรรม